สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมา สาธิตให้ดูนะครับว่าการติด หนังนะฮะแทนที่ผ้าตรงนี้นะครับของ Toyota REVO นะฮะ ก็ ตรงนี้มันก็จะเป็นผ้าแบบ นิ่มๆนะฝุ่นเราเข้าไปเยอะนี้ติดหนังซะก็จะ ทำความสะอาดง่ายนะครับ วิธีการแกะก็ง่ายๆครับ ดึงขึ้นมาเลย งัดเข้าไปตรงนี้นะฮะงัดเข้าไปตรงร่องพวกนี้นี่ครับดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาตรงๆ ดึงขึ้นมาตรงๆครับ ดึงขึ้นมาตรงๆเลยปึ๊บแล้วมันจะมีตัวเกี่ยวอยู่ตัวหนึ่งนะฮะตรงนี้นี่ ตรงนี้เราก็ดันถอยหลังไปดันถอยหลังไป ปึ๊บ ดันถอยหลังไปก็ออกแล้วตัวนี้มันจะคล้องไว้นะฮะเสร็จแล้วเราก็จะแกะผ้า นะครับ แกะผ้าตัวนี้ออกมาจะแกะมาแล้วก็เป็นลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ ใช้กาวยางนะครับทา แล้วก็มีกาวยางนะกาวยางทาเข้าไป นะฮะ ทาเสร็จก็ดึงให้ตึงนะครับ ดึงให้ตึงเสร็จแล้วก็ มันก็จะเป็นลักษณะ แบบข้างนู้นนะครับผมใส่ไปแล้ว นะออกมาก็จะสวยงามครับ นะเป็นลาย ด้ายแดงนะฮะ นะครับเสร็จแล้วก็กดลงไปปกติเสร็จแล้วก็กดลงไปปกติเลยนะครับเสร็จสมมติเสร็จไปข้างนู้นแล้วเราก็กดลงไปปกติ อันนี้คล้องเข้าไปก่อนแล้วกดลงไปปกติปึ๊บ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 ก็เสร็จแล้วครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับ